โอเคนะครับ รอบ 3 และที่ถ่ายเนี่ยนะครับนะลืมนะครับ พยายามจะลืมอยู่เรื่อยเลยท่านผู้ชม โอเคนะครับ รถที่มาน่าจะเป็น 638 เพราะว่า 666 ตอนนี้ไปแล้ว ไปก่อน 638 ด้วย และมาก่อนด้วยนะครับนะผมไม่รู้ว่าใช่ 638 ไหมนะครับนะเป็นหัวจักร QSY นะครับแสงสีขาวแบบนี้ เดี๋ยวเรารอให้รถไฟไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้ประมาณ 3-4 เรื่องนะครับนะ ก็ทางนู้นเนี่ยเป็นแขวงบำรุงทางจากนครสวรรค์นะครับ ก็กำลังซ่อมรางหมอนใหม่นะครับ เวลาที่ขับผ่านเครื่องกั้นเนี่ย มันจะวางอยู่ตรงเนี้ยตรงกลางนะครับ แล้วก็ข้างๆรางนะครับนะเขาก็มาซ่อมให้ ตอนแรกมาซ่อมทางทิศใต้ข้างหลังผม แล้วก็มาซ่อมทางทิศเหนือนะครับ ก็ปิดตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึงตี 5เลยทีเดียวนะครับ โอเค มาดูรถไฟก่อนเดี๋ยวเราไปทำฮาร์ทบีทตีแผ่ต่อ 638 หรือเปล่า เพราะว่า 66 ไปแล้ว 5224 QSY 638 นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย 666 ไปแล้วนำหน้า 638 606 ไปแล้ว โอเคก็ 638 ไปแล้วนะฮะ QSY 5224 นะครับ ก็พอรถไฟผ่านเนี่ย พี่เขาที่ทำเขาเรียกว่าเป็นคนงานก่อสร้างแล้วกันนะครับนะก็ซ่อมรางนะครับนะถ้าบางทีเสร็จไวเนี่ยนะครับเขาปิดถึงตี 5ใช่ไหมถ้าเขาเสร็จไวเนี่ยนะครับนะก็อาจจะเปิดไวกว่าเดิม อย่างเช่นเปิดตอนเที่ยงคืนนะครับนะหรือว่าถ้ามันตามเวลาจริงๆเนี่ยก็คงต้องเปิดตี 5นะครับ เพราะว่าไม่ใช่แป๊บเดียวจะเสร็จเนาะเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับนะอย่างเนี่ยกว่าจะมีรางรถไฟทุกวันนี้ได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะ คนเราเนี่ยมันจะทำอะไรบางอย่างมันต้องใช้เวลานะ อย่างบางคนเนี่ยนะครับนะอยากขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอยากเป็นคนงานอย่างนั้นอย่างที่พวกพี่เขาทำเนี่ย กว่าที่เขาจะทำได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับนะเขาต้องฝึกเขาต้องอะไรอีกเยอะ ต้องฝึกต้องอะไรอีกเยอะนะครับนะโอเค เข้าเรื่องของเรากันเลย ก็ดูนะครับนะพี่เขาทำงานนะครับ แต่ผมขอไม่ไปตรงนั้นนะ เพราะว่ามันไกลเกินนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะสงสัยว่าเฮ้ยมึงมาถ่ายอะไรนะครับ ความจริงผมถ่ายได้แต่ผมไม่ถ่ายนะครับนะเพราะรู้สึกว่าบางทีเราถ่ายพี่เขาเนี่ย บางทีพี่เขาอาจจะไม่พอใจนะครับ และอีกอย่างกฎหมายเนี่ยนะครับนะก็คือแบบว่าถ้าถ่ายติดหน้าใครเนี่ยก็โดนแจ้งความจับได้เหมือนกันนะฮะ ตอนแรกกฎหมายนี้ไม่มีนะครับแต่เพิ่งมามีภายหลังนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะมีพี่คนก่อสร้างหนึ่งคนยืนคุมอยู่นะครับไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเก๋งกระบะเนี่ยผ่านตรงที่เขาทำงานตรงนู้น นะครับนะ พอเนี่ยอ่ะตอนนี้2 ทุ่มใช่ไหมนะครับรถก็ยังแน่นอยู่นะครับ ประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ย รถจะโล่งนะครับและการทำงานของพี่เขาเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับนะความจริงพี่คนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยผมเห็นเขาเดินอยู่เนี่ยนะครับนะไม่ต้องมายืนโบกรถให้เสียเวลาเลยเพราะว่ารถมันโล่งแล้ว แต่ก็ต้องยืนอ่ะเพื่อความชัวร์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวรถผ่าเครื่องกั้นเรียบร้อยรางยังไม่เสร็จติเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำไงนะครับนะโอเคเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับนะ เรื่องที่1นะครับเป็นเรื่องที่ ต้องยอมรับว่า หนังโฟร์คิงเนี่ยนะครับนะ ผมจะบอกว่ามันมีคนคนหนึ่ง นะครับผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน มันมีคนคนหนึ่ง ให้คะแนนหนังนะท่านผู้ชม แค่ 1-2 คะแนนต่อ10คะแนนครับ เฮ้ย หนังไทยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นบอกว่าโฟร์คิงเนี่ย มันเป็นหนังที่เกี่ยวกับ เด็กช่าง4สถาบัน บูรณพลอินทรอาชีวศึกษาประชาชื่น กนก นะครับนะ4มหาวิทยาลัยนะฮะนะถ้าจำผิดขออภัยนะครับกนกอาชีวะอินทรอาชีวะประชาชื่น นะครับบูรณพลนะครับนะหนังเรื่องนี้เนี่ยจะสะท้อนไปตอนที่4สถาบันเนี่ยมีเรื่องกันในตอนนั้นซึ่งตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลยและเขาเอามาทำเป็นหนังใหม่นะครับนะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเด็กช่างมันก็ ผมก็ไม่อยากว่าหรอกแต่ทำไงได้อะความศักดิ์ศรีอะความเท่าเทียมอะ เวลาเจอเด็กช่างต่างสถาบันอย่างอาชีวะนครสวรรค์กับ อาชีวะ ขอนแก่นสมมุตินะครับ เจอกันตรงไหนใส่เมื่อนั้นนะครับสมมุติว่าเจอตรงเนี้ยก็ใส่กันเลยนะครับนะ เหมือนกันนะครับ4สถาบันที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย เจอกันตรงไหนใส่กันตรงนั้นนะครับนะอย่างเช่นป้ายรถเมล์หรือว่าเวลาเลิกเรียนนะครับนะก็จะรวมตัวกันแล้วนะครับนะสมมติว่าประชาชื่นรวมตัวกันและไปเจอกนกอาชีวะนะครับก็ตีกันเลยนะครับนะ มันเท่ไงท่านผู้ชมนะครับเด็กช่างจะมองว่ามันเท่นู่นนี่นั่น แต่มันก็ไม่ใช่เด็กช่างทุกคนปะที่เป็นเหมือนในหนังอะ มันไม่ใช่ทุกคนคือทุกคนอย่าเพิ่งเหมารวมว่าเฮ้ยเด็กที่ไปเรียนช่าง วิทยาลัยอาชีวะแม่งเหี้ยทุกคนไม่ใช่นะครับ เด็กช่างดีๆก็มีเยอะนะครับแต่นี่แค่ส่วนน้อยผมให้แค่50 บาทส่วนน้อยอ่ะ แต่ส่วนมากดีอยู่แล้วชื่นชม ไม่ไปมีเรื่องกับใครอ่ะดีสุดแล้วฮะ นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเอามาพูดเพราะว่าผมเลื่อนเฟซนะครับและมันมีเพจเพจหนึ่งนะครับไม่รู้ชื่ออะไรนะครับนะขอไม่เอ่ยชื่อคนนะครับ ให้คะแนนหนังเพียงแค่ 1-2 คะแนนต่อ10 คะแนนนะท่านผู้ชม คือคนไทยอ่ะผมต้องยอมรับว่าเอ้ยไม่ใช่ต้องยอมรับว่า บ้านเราเนี่ย หนังไทยอ่ะบางเรื่องมันดีอยู่แล้วนะบางเรื่องมันก็แย่ไง แต่หนังดีๆก็มีเยอะนะครับหนังแย่ก็มีไม่เยอะมากนะครับนะ อย่าเพิ่งเหมาหรือว่าเฮ้ยหนังประเทศไทยแม่งทุเรศว่ะ อย่าเพิ่งอย่างนั้นฮะนะครับนะโฟคิงเนี่ยภาค1กับภาค2เนี่ย ผมชอบไหมผมชอบนะครับ ไอ้เหี้ย ผมชอบไหมโฟคิงภาค1กับภาค2เนี่ยผมชอบนะครับแต่ผมดูไม่จบแค่นั้นเองผมดูแค่บางฉากเท่านั้น นะครับนะ ก็คือหนังอ่ะมันไม่ได้ส่งเสริมให้เด็กช่างตีกันเว้ย มันเป็นการสะท้อนว่า ถ้าทำอย่างเงี้ย จำคำผมไว้ให้ดีนะทุกแรงกระทำมักมีผลเสมอ นะครับหนังก็บอกอยู่ภาค2อ่ะ แคปชั่นว่า ทุกแรงกระทำมักมีผลลัพธ์เสมอก็คือ เวลาไปมีเรื่องกันเนี่ยคนที่เสียใจคือใครคือครอบครัวเราพ่อแม่เราที่เขาเลี้ยงเรามา เขาไม่ได้จะให้ลูกเขาเป็นอย่างนี้แต่เขาเป็นเอง นะครับ พ่อแม่เขาเนี่ยสั่งสอนมาดีแต่ตัวเขาต่างหากที่เป็นคนเลวและทำตามเพื่อน เวลาเพื่อนมีเรื่องเนี่ยก็จะไปด้วย นะครับนะก็เลยเกิดความที่ว่าไม่ถูกใจกันมองหน้ากันก็มีเรื่อง นะครับนะนี่คือสิ่งที่หนังจะสะท้อนแต่คนกลุ่มหนึ่งกลับบอกว่าส่งเสริมเด็กช่างตีกัน นะครับ มันส่งเสริมตรงไหน ไอ้เหี้ยถ้าส่งเสริมนะกูว่าแม่งเด็กช่างทุกสถาบันแม่งตีกันหมดอะ อาชีวะนครสวรรค์ขอนแก่นทุกประเทศอะในประเทศไทยอะที่เป็นวิทยาลัยอาชีวะแม่งตีกันหมดอะเชื่อไหม หนังมันไม่ได้ทำให้แบบว่าเอ้ยเด็กช่างมาตีกันไม่ใช่ นะครับนะ หนังมาสะท้อนว่าเนี่ยเวลาที่ไปมีเรื่องแล้วอาจจะโดนไล่ออกนะครับโดนพักการเรียนนะครับนะคนที่เสียใจเนี่ยคือพ่อแม่ครอบครัวเราคนที่เขาเลี้ยงเรามานะครับนะ ผมยกตัวอย่างตัวละครตัวหนึ่ง ปางเนี่ยนะครับที่เล่นโดยพี่แหลมสมพลเนี่ยเขาถ่ายทอดอารมณ์ออกมาดีมาก พอมาภาค2เนี่ยรู้สึกว่าปางอ่ะจะเหมือนเป็นเด็กขี้งองแง นะครับนะจะเหมือนเป็นเด็กขี้งอแงมากเลยนะครับนะและคนที่เขาเลี้ยงอ่ะ ก็คือพี่สาวเขานั่นแหละ ถ้าในเรื่องนะครับปางเนี่ยมีพี่สาวด้วย นะครับนะ ก็ โฟคิงเนี่ยกว่าจะถ่ายทำได้เนี่ยภาค1กับภาค2เนี่ย คนที่เขาเป็นอะไรอ่ะเป็นปางเนี่ยอย่างพี่แหลมเนี่ยต้องไปศึกษาจากคนตัวจริงอ่ะ ปางกนกในชีวิตจริงก็มีนะครับนะ แต่ว่าตอนเนี้ยนะครับนะ4คนเนี่ยนะครับนะที่เขาอยู่ใน4สถาบันที่ผมพูดถึงเนี่ยกนกอินทรประชาชื่อบูรณพลเนี่ย มี4คนนะครับที่มีเรื่องกันและตอนนี้เขากลายเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับนะสิ่งที่เขาทำมาเขาถือว่าพลาด ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะเขาจะไม่ทำเลยเพราะรู้สึกว่าการที่เด็กช่างมาตีกันอะคน ที่เป็นวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นที่ไปเรียนช่างเนี่ยเขาจะมองว่าแม่งเรียนช่างแม่งเท่ว่ะกูก็เรียนช่างแม่งเลยช่างไฟช่างก่อสร้างอะไรก็ช่างอ่ะกูเรียนหมด นะครับ เรียนหมดอ่ะ นะครับนะก็ ถ้าถามผมเนี่ยนะครับผมให้หนังกี่คะแนนนะฮะ เมื่อ นานและหลายชั่วโมงนะครับไปเจอแบบว่าให้1-2คะแนนต่อ10ถ้าเป็นผมนะ ผมให้เลย100คะแนนเต็ม10ล้านคะแนนเต็มนะครับเพราะผมชอบนะครับ หนังมันก็ไม่ได้แบบว่าสนับสนุนความรุนแรงแต่นะครับผมขอสปอยนะครับนะ ตอนนี้เข้า Netflix แล้วไม่ต้องไปดูโรงหนังให้เสียเวลาให้เสียตังค์นะครับนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเข้า Netflix เนี่ยต้องเสียตังค์ไหมสมัครเป็นสมาชิก นะครับนะก็ ผมจะพูดถึงฉากฉากหนึ่งเป็นฉากที่ เด็กช่างคนหนึ่งนะครับ เดินมาในซอยนะครับไม่รู้ชื่ออะไร นะครับนะ เจอญาตินะครับนะ ญาติเนี่ยพอมาเจอเด็กช่างคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยเองกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวข้าจะพาเองไปเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยและเด็กช่างก็บอกว่าขอบคุณนะพี่อะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนเป็นมิตรกันใช่ไหมแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเป็นศัตรูนะครับ คือญาติเนี่ยที่เล่นโดย พี่บิ๊กดีจลาดเนี่ยนะครับนะแสดงออกมาได้ดีมากขอชื่นชมนะครับนะ พอญาติเนี่ยนะครับนะแบบว่าอะไรอ่ะแบบเขาเกลียดเด็กช่างแบบเข้าไส้อ่ะนะครับและตาเขาอ่ะเขาก็นอนเหมือนนอนติดเตียงนะครับนะถ้าผมข้อมูลผิดยังไงขออภัยเนาะนะครับแล้วสาเหตุที่ตาเขาต้องเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเด็กช่างนี่แหละมาตีกัน ลุงตาของย่าเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรโดนลูกหลงนะครับนะ จะพาตาไปบางแสน บางแสนก็อยู่ที่ชลบุรีไปเที่ยวทะเลนะครับแต่ว่าในหนังเนี่ย คือตาย่าของย่าเนี่ยเสียชีวิต นะครับนะก็ย่าก็อยู่ตัวคนเดียวนะครับนะ ไหนล่ะที่บอกว่าจะพาไปบางแสนก็ไม่ได้พาไปนะครับนะ แล้วก็มันจะเป็นฉากที่ เหมือนในหนังเนี่ยเขาเซ็นเซอร์นะครับที่ผมดูเนี่ยมันจะเป็นฉากที่อะไรอ่ะย่าบอกว่ากับย่าบอกกับเด็กช่างคนนี้ว่ามึงท่องสูตรคูณแม่2ให้กูฟังดิ2 1 2 2 2 4อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอจังหวะที่ย่าเนี่ยมีมีดด้วยนะครับย่าพกมีดมาด้วยนะครับนะ จังหวะเนี้ยนะครับย่าเนี่ยเอามีดออกมาขู่เลยนะครับขู่เลยแล้วก็ฟันเฉาะไปทีนึงจนแขนนะครับนะของเด็กช่างคนเนี้ยหักครึ่งเลยท่านผู้ชมอ่ะแขนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยนะครับเอามือบังปั๊บอย่างนี้เลยโอ้โหน่ากลัวมากนะครับนะ หลายคนก็มองว่าทำไมไม่ตัดฉากนี้ออกไป ก็ผู้กำกับเขาอยากใส่อะเนาะมึงไม่ต้องไปอะไรเขาเขาอยากใส่อะไรมันก็เรื่องของเขาอย่างน้อยๆเนี่ยในหนังเขาเซ็นเซอร์ ทำไมเซ็นเซอร์กูว่ามีสยองหวาดระแวงมั่งแหละขยะแขยงมั่งแหละ นะครับนะ ก็ หนังโฟคิงเนี่ยก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นโอ้โหถ้าถามว่ารายได้หนังเท่าไหร่100 ล้านอ่ะทั้งสองเรื่องเลย100 ล้าน นะครับนะถือว่าเป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ดังไปถึงต่างประเทศ นะครับนะดังไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ นะครับนะผมชอบนะหนังสไตล์เนี้ยแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปอ่ะในสมัยนั้นน่ะ มันยังไม่มีหนังที่เกี่ยวกับเด็กช่างไงนะครับนะ ก็อย่างที่ว่าแหละเนาะคนให้คะแนน1 ถึง 2อ่ะไม่รู้คิดอะไรของมัน นะครับแต่ผมก็ไม่อยากจะเสือกเพราะว่าคนเรามันมีความคิดเห็นที่ต่างกัน นะครับนะมีความคิดเห็นที่ต่างกันเนาะนะครับนะโอเคก็สำหรับใครที่ดูใน Netflix แล้วก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับนะ ผมก็ดูนะแต่ดูใน TikTok นี่แหละนะครับนะดูแค่บางฉากไม่ได้ดูจบนะครับนะก็ชอบนะ100คะแนนเต็ม 10,000 ล้านคะแนนเต็มแสนล้านคะแนนเต็มเลยท่านผู้ชม นะครับนะมันไม่ใช่หนังที่ทำให้เด็กช่างมาตีกันมันเป็นหนังสะท้อนสังคมในปัจจุบันว่าเด็กช่างอ่ะแม่งเป็นอย่างนี้กันไปแล้ว นะครับนะ ทุกการกระทำมันมีแรงทำมันมีผลลัพธ์เสมอ อย่างเด็กช่างเนี่ยไปตีกันใช่ไหมบางคนเสียชีวิตบางคนได้รับบาดเจ็บโดนยิงโดนระเบิดบ้าง นะครับนะก็ ทางที่ดีคือเราเนี่ย คนเราเนี่ยนะครับตัวเราเองนี่แหละไม่ต้องคนเราหรอกตัวเราเองนี่แหละ อย่าไปมีเรื่องกับใครเลยนะครับเขาจะมองว่าไงมันก็เรื่องของเขา นะครับนะ โอเค เรื่องถัดไปนะครับ อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับนะ เป็นเหตุการณ์นะครับที่ ข้าราชการคนหนึ่งนะครับ อ้างตัวว่าเป็นข้าราชการนะครับ ไปถ่ายรูปร้านหนึ่งแล้วพอถ่ายเสร็จเนี่ยด่าเจ้าของร้านครับว่า ถ่ายรูปไม่ดีเลยอ้วน เอ้า ก็ตัวมึงอ้วนเองอ่ะมึงจะไปว่าเขาทำไมอ่ะและอีกอย่างเจ้าของร้านเนี่ยเป็นนักถ่ายรูปมืออาชีพนะครับ ใครมันจะมาถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าวะ และไม่รู้ว่าตอนนี้คนนี้เนี่ย เป็นข้าราชการจริงๆรู้ว่าแค่อ้าง นะครับว่าเป็นข้าราชการ ต้องมีการตรวจสอบครับว่าไอ้คนคนนี้ไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับมันเป็นข้าราชการจริงๆหรือเปล่า ถ้าจริง นะครับนะโทษสถานเดียวคือไล่ออกไปเลยไม่ต้องมาทำข้าราชการนะครับนะบางทีอ่ะข้าราชการอ่ะอย่างบางคนอย่างเงี้ยเวลาไปที่ทำที่ข้าราชการใช่ไหมแบบว่าอะไรอ่ะไปถ่ายบัตรบางทีเขาก็พูดแบบอ๋ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแบบบางทีอ่ะเขาเล่นเกมอยู่เราไปกวนเขาอย่างเงี้ยก็แบบว่าอ๋อ อะไรอย่างเงี้ย ความจริงอ่ะข้าราชการอ่ะควรทำตัวดีๆไม่ใช่ทำตัวเหี้ยๆซุยๆนะครับผมไม่ได้ว่าทุกคนนะแต่ผมแค่ว่าบางคนนะ เลิกทำตัวเป็นบ้าอำนาจได้แล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นการถ่ายรูปจะอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ย มันก็แล้วแต่ทางร้านเขานะ มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าเขา นะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าเขา นะครับนะเขาแจ้งความจับได้เขาจับไปแล้วดิเขาแจ้งความแล้วละมั้งนะครับนะ เรื่องถัดไปนะครับเรื่องของ พี่นัทนิสามณีนะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเด็ดไอดอลชื่อดังนะครับนะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรามักจะเห็นพี่นั้นเนี่ย เวลาเขาแต่งตัวหรือว่าไปเที่ยวไหนเนี่ยหนังในคลิปเนี่ยเขาจะให้ความรู้ตลอดเวลาแต่นะครับ เวลาที่ถ่ายรูปเนี่ยบางทีรูปมันแบบว่า มันดูไม่เหมาะสมคนก็ดราม่ากันมึงจะดราม่าทำไมอ่ะ พี่เขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะพวกมึงจะเอาอะไรจากพี่เขาอ่ะ และพี่เขาเนี่ยไปออกรายการที่พี่วูดดี้เขาทำเขาบอกว่าไม่อยากเป็นเจ้าแม่ดราม่านะครับนะก็คือพี่นัทเขาบอกเลยไม่ว่าจะกี่ดราม่าก็ผ่านมาได้รอดมาได้ นะครับนะ อย่างว่าเลยเนาะคนเราอ่ะทำดีแทบตายแม่งก็โดนด่าอยู่ดี ถ้าทำไม่ดีก็โดนด่าอยู่ดีอ่ะ ผมพูดถูกไหมสมัยเนี้ย คือคนเราอ่ะทำความดีอ่ะคนอื่นแม่งมองไม่เห็นหรอกแต่พอทำความชั่วนิดเดียวมองเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมือง อย่างสมมุติว่านายเอเนี่ยเป็นคนดีมากๆเลยนะครับเป็นคนดีมากๆเลย และไปขโมยทองอย่างเงี้ยคนก็มองว่าไม่ดีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะคบใครหรือดูใครอย่าตัดสินเขาเฉพาะรูปร่างหรือภายนอกเท่านั้น คนเราเกิดมาต่างกันอยู่แล้ว มึงอย่าไปตัดสินว่าเฮ้ยไอคนนี้ไม่ดีไอคนนี้ชั่ว มันอยู่ที่ตัวเขาเอาตัวมึงให้รอดก็พอ นะ มึงจะไปด่าพี่นัทนิสามณีก็ไม่ได้ เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ มึงจะไปด่าเขามึงจะไปดราม่ากับเขาทำไมอ่ะ เขาเป็น LGBTQ+ นะครับนะ คนก็ดราม่าได้เนาะสมัยเนี้ยแม่งอะไรอะไรก็ดราม่าไปหมดอ่ะและชาวเน็ตบอกนู่นนี่นั่นชาวเน็ตคือใครวะกูไม่เข้าใจเลยทุกวันเนี้ย ชาวเน็ตคือนักข่าวปั่นกันเองปะ ชาวเน็ตเท่ากับนักข่าวปั่นกันเองไหม นะครับนะ เรื่องที่4นะครับนะอันนี้เนี่ยผมขอมาพูดใหม่อีกรอบนะครับดราม่าคลิป บุฟเฟ่ทุเรียนของพี่แจ็คแป๊บโฮเนี่ยนะครับนะคือตัวพี่แจ็คแป๊บโฮเนี่ยเขาไม่ได้ดราม่านะครับนะทัวร์ไม่ได้ลง พี่แจ็คนะครับแต่ทัวร์ไปลงเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงที่เป็นพี่น้องกัน2คน นะครับนะ มันจะมีช็อตหนึ่งที่เป่านกหวีดปี๊ดและเขาเดินไปหาเด็ก2คนนี้นะครับนะและเขาก็อะไรอ่ะไปดูแบบเฮ้ยกินไม่หมดหรออะไรเงี้ยเพราะว่าในคลิปเนี่ยถ้าใครดูเนี่ยก็ บุฟเฟ่99 บาทนะครับนะ ถ้ากินไม่หมดปรับ200ขยายความนิดนึงบุฟเฟ่คืออะไรบุฟเฟ่ก็เหมือนกับว่าเหมือนเราอ่ะจะกินอะไรก็ได้แบบไม่อั้นนะครับนะอย่างเช่นชาบูหมูกระทะ นะครับ อย่างเช่นชาบูหมูกระทะเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเป็นโซนนะครับตักกุ้งตักหมึกนะครับผักต่างๆน้ำจิ้มต่างๆนะครับนะเอามาให้เราเราเอาไปเอาเองนะครับแล้วก็กลับมาที่โต๊ะเราเพื่อมากิน นะครับนะ คือที่ดราม่าเนี่ยเพราะว่าเด็กสองคนเนี้ยนะครับเหมือนใช้คำพูดแบบว่าอะไรอะไม่ให้เกียรติอะนะครับนะคือตัวพี่แจ็คแป๊บโฮเนี่ยเขาใจเย็นสุดๆแล้วนะครับนะ ใจเย็นสุดๆแล้วจริงๆนะครับนะและเขาไม่ปรับ นะครับนะถ้าเขาปรับเนี่ยนะครับก็แย่สินะครับนะแต่เท่าที่ผมดูในคลิปอ่ะเขาไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ เหมือนเขาบอกว่าปรับ200แต่ก็ปรับแค่บางคนไม่ได้ปรับทุกคนน่ะ นะครับนะ และอีกอย่างนะครับมันจะมีช็อตหนึ่งที่พี่ผู้ชายอ่ะสะพายกระเป๋าใช่ไหมและเขาใส่ทุเรียนอ่ะนั้นเขาก็ไม่ปรับเว้ย นะครับนะแล้วก็ อีกช็อตหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นความประทับใจเนาะนะครับ คือในคลิปเนี่ยจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาวนะครับนะ ใส่เสื้อผู้ชายสีขาวเมื่อกี้เสียงหายนะครับ ใส่เสื้อสีขาวนะครับนะ เดินไปหยิบทุเรียนมาแล้ว แต่ว่าทุเรียนหล่นนะครับ และเขาเนี่ยก็เก็บขึ้นมานะครับ และพี่แจ็คแป๊บโฮเขาเห็นพอดีนะครับเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ถือว่าเป็นน้ำใจสุดยอดมาก คือเขาอ่ะไม่ให้ลูกค้ากินของที่ลงพื้นไปแล้วนะเขาให้กินของใหม่เลยนะครับ ส่วนที่ลงพื้นก็เอาทิ้งไปนะครับนะ อันนี้ขอชื่นชมนะครับนะ เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายของวันนี้ แล้วเหลืออีก 2 EP นะครับ จะปิดท้ายฮาร์ทบีทตีแผ่ซีซั่น 3 จริงๆแล้วนะครับนะ ก็นะครับ เราเหลืออีก 2 วันนะครับ ศุกร์เสาร์เราจะเดินทางกันนะครับ ในวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับนะ เรื่องสุดท้ายความสูญเสียนะครับนะ แน่นอนว่าคนเราเนี่ยนะครับนะ ก็ต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับนะ ทุกคนเกิดมาเนี่ยก็หนีความตายไม่พ้น แต่ความตายมันจะมาเยือนเราเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสูญเสียมีแน่นอนนะครับนะ อย่างพ่อเราเนี่ยจากไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องตามเขาไปนะครับนะ อย่างพ่อผมเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว จากผมไปแล้ว ผมนึกในใจตลอดเลยว่า สักวันหนึ่งผมจะไปหาพ่อนะครับ อีกโลกหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่โลกที่อยู่ตอนเนี้ย จะไปหาพ่อให้ได้ในอีกโลกหนึ่งนะครับ และก็หวังว่าผมกับพ่อเนี่ยจะได้เจอกันที่ใดที่หนึ่งนะครับนะ เพราะผมไม่รู้ว่าตอนนี้พ่อผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ พ่อผมเขากำลังดูผมอยู่นะครับนะว่าเฮ้ยลูกกูคนนี้แม่งจะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตไหมวะนะครับนะ บางคนสูญเสียทั้งพ่อสูญเสียทั้งแม่นะครับนะ บางคนสูญเสียปู่ย่าตายายนะครับ ที่เขาเลี้ยงมานะครับ แต่ผมเนี่ยสูญเสียพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับนะ ก็ความสูญเสียเนี่ยทำไมผมถึงเอามาพูดล่ะในฮาร์ทบีทตีแผ่เพราะว่าความสูญเสียมันจะมาเยือนเราตอนไหนไม่รู้เว้ยถูกไหมนะครับนะ บางคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงเขายังจากไปเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราอยากทำอะไรทำให้เต็มที่เลยนะครับนะ อยากทำรถไฟน่ะ อยากเป็นคนงานก่อสร้างแบบพี่เขาน่ะทำเลย รับรองทำงานมีตังค์แน่นอนนะครับนะทำไปนะครับนะ เนี่ยอยากขับรถกระบะรถเก๋งอะไรเนี่ยทำไปเลยนะครับนะ คนเรามันเกิดมาครั้งเดียวจริงๆนะครับ บางคน ไปแบบไม่กลับ แต่บางคนนะครับ แต่ส่วนน้อยที่จะตายแล้วฟื้นขึ้นมา มีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็อย่างว่าแหละนะครับนะ ความสูญเสียเนี่ยมันมีเกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้ว มันเกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ใช่ว่าเกิดแค่คนคนเดียวนะครับนะ พอวันนี้คนในครอบครัวจากเราไป เดี๋ยวเราก็ต้องตามไป แต่มันจะมาตอนไหนเราไม่รู้ คนเราเนี่ยรู้แค่วันเกิด ไม่รู้ความตายนะครับนะ และเราจะตายตอนเป็น หรือว่าตอนที่เราตายไปแล้วเราก็ไม่รู้นะครับนะ อันนี้ผมไม่ได้แช่งตัวเองหรือว่าแช่งใครนะ แต่ผมพูดเรื่องจริงนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อยากทำอะไรทำให้เต็มที่เลยนะครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มเลยนะครับนะ โอเค วันนี้ก็ 3-4 เรื่องนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับนะ อีก 2 EP นะครับ ไม่รู้ว่า EP เท่าไหร่แล้วนะครับ อีก 2 EP แล้วก็จะปิดฮาร์ทบีทตีแผ่อย่างสวยงามนะครับนะ ฮาร์ทบีทตีแผ่นะครับ ซีซั่น 3 EP สุดท้ายนะครับ จะจบลงในวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคมนะครับนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวไปชาร์จแบตนะครับนะ แล้วเดี๋ยวเราลงคลิปกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะนะครับ โอเค ลาไปด้วยบรรยากาศนะครับ พี่เขาทำงานนะครับนะ แล้วก็รถก็ยังแล่นอยู่นะครับนะ 4-5 ทุ่มชุมแสงจะเงียบแล้ว โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมีคนเดินเล่นแถวๆนี้นะครับนะ มาตอน 3 ทุ่มเป๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า